แล้วก็ขึ้นไปกันไปตัดกันด้านบนอีกทีหนึ่ง อย่างนี้นะครับ ก็จะตัดกันด้านบนแบบนี้เลยนะครับ
ระยะนี้เป็นระยะประมาณสามสิบเมตรนะครับสามสิบเมตรเดี๋ยวเราไปดูแสงกันครับผม ครับสวัสดีครับเครื่องมือช่างดีๆมีมาฝากวันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูเป็นตัวเลเซอร์ห้าเส้นแสงสีเขียวนะครับ เป็นยี่ห้อMASAKIนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์และวิธีการใช้งานหลักๆกันว่ามันใช้งานยังไงนะครับ กล่องที่เขาให้มานะครับจะเป็นกล่องพลาสติก ว่าไอตัวกรองน้ำกันกระแทกนะครับ นี่นะครับผมอุปกรณ์ก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็มีขาตั้งมาให้อย่างนี้เลยนะครับ มีอะแดปเตอร์หรือว่าตัวชาร์จแบตนะครับแบตหนึ่งก้อนที่ บอกนะครับปริมาณของแบตแบบดิจิตอลนะครับเป็นแว่นนะครับในการช่วยมองเห็นแต่ตัวนี้มันคือพลาสติกซับแรงอย่างดีนะครับเนื่องจากว่าสังเกตดีๆว่าตรงนี้ทุกมุมนะครับผมมันจะเป็นยางนะครับ เป็นยางซับแรงเป็นยางกันกระแทกได้ดีนะครับ ปุ่ม on off เปิดปิดตัวเครื่องนะครับ แล้วก็ตัวฐานจะเป็น โลหะเคลือบนะครับก็คือเวลาใส่แบตเข้าไปก็จะรูปร่างประมาณนี้เนาะ ยี่ห้อMASAKIนะครับเปิดเครื่องก็เริ่มเปิดจากตัวนี้ อ่าเสียงที่ดังก็เกิดจากระดับน้ำไม่ได้ระดับน้ำนะครับถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ได้ระดับน้ำมันก็จะเงียบ อ่าเงียบละนะครับอันนี้เขาจะเป็นเขาเรียกว่าปุ่มที่สามารถปรับนะครับ ความเข้มของแสงเป็นสองระดับนะครับปุ่มนี้ ปรับกระพริบกรณีเป็นปรับกระพริบเนี่ยมันจะมีข้อดีคือเวลาเราใช้กลางแจ้งนะครับมันจะช่วยในการมองเห็นได้มากกว่าแสงที่อยู่นิ่งนะครับ ปรับกระพริบในระยะไกลๆสัก ยี่สิบถึงสามสิบ เมตรนะครับมันจะเห็นได้ชัดมากกว่านะครับ แล้วก็ตัว V ตัว V ก็คือแนวดิ่ง แนวดิ่งแบบนี้นะครับตัว S คือ มันจะออกเป็นห้าเส้นทั้งหมดนะครับ ปุ่มในการใช้งานก็มีอยู่แค่นี้ครับผม แล้วก็นี่ครับที่บอกว่าตัว แบบบอกเปอร์เซ็นต์แบบดิจิตอลนะครับครับเวลาประกอบเข้ากับตัวเครื่องก็ไม่ยากครับ ก็หมุน ตัวนี้ขึ้นมาหมุนตัว ก็หมุนตัวนี้เข้าไป อ่าเรียบร้อย แล้วมันปรับสูงได้ขนาดไหนเดี๋ยวเรามาดูกัน เราจะวัดจากเลเซอร์ตรงนี้เลยนะครับว่ามันสูงได้เท่าไหร่นะ สูงได้ถึงหนึ่งร้อยห้าสิบหกเซนติเมตรนะครับเราจะไปทดสอบในระยะต่างๆดูว่าถ้ากลางแจ้งในระยะสิบเมตรยี่สิบเมตรสามสิบเมตรเนี่ยมันจะความชัดมันเท่าไหร่เดี๋ยวไปดูกันครับผม
ปึ๊บอ่า ก็จะเป็นแนวแบบนี้นะครับออก ไปด้านซ้ายนะครับนี่ครับขวา แล้วก็ขึ้นไปกันไปตัดกันด้านบนอีกทีหนึ่ง อย่างนี้นะครับก็จะตัดกันด้านบนแบบนี้เลยนะครับ ครับ อ่า ปั๊บประมาณนี้นะครับ
ครับตอนนี้ผมมาทดสอบนะครับในระยะประมาณสิบเมตรนะครับ เดี๋ยวเราตั้งไว้กลางแจ้งเลยนะ กลางแจ้งจริงๆนะครับตอนนี้แดดจัดๆเลย คือแดดแบบจัดๆแบบนี้เห็นชัดแน่เดี๋ยวผมจะพาไปดูใกล้ๆว่ามันชัดขนาดไหนนะครับอันนี้ระยะประมาณสิบห้าเมตรนะครับ อันนี้มันผมตีว่าสิบห้าเมตรนะครับ คือเลเซอร์นี่คือชัดมากนะครับผมเห็นชัดมากประมาณนี้นะครับ ทีนี้ระยะต่อไปคือระยะยี่สิบเมตรนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปดูกันครับว่าจะเห็นเส้นแสงสีเขียวหรือเปล่าครับ ระยะยี่สิบเมตรนะครับแสงจะเริ่มเส้นใหญ่ขึ้นนะถ้าเราสังเกตดีๆจากสิบห้าเมตรนะครับ ระยะนี้เป็นระยะประมาณสามสิบเมตรนะครับสามสิบเมตรเดี๋ยวเราไปดูแสงกันครับผม นี่คือสามสิบเมตรนะครับ สามสิบเมตรจะเห็นแสงประมาณนี้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับผมมองว่าถ้ายังสี่สิบเมตรก็ยังจะเห็นอยู่แต่ว่ามันอาจจะเริ่มแบบแตกมากขึ้นมากกว่าเดิมแล้วนะครับผม ครับประมาณนี้นะครับสามสิบเมตร กรณีเราใช้งานบางท่านมองว่าเป็นมือใหม่แล้วกันนะครับอาจจะไม่รู้ว่ามันใช้งานแบบไหนบ้างก็คือบางทีก็ตั้งกรอบรูปหรือออกแบบภายในปูพื้นกระเบื้องปูแนว ตั้งเสาต่างๆนะครับได้หมดเลยนะครับผม ครับขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ